โอเคครับ สวัสดีครับ ต่อไปเป็นคลิปที่ 28 นะ จะให้ดูเส้นทางการซ้อมเปิดทางและแข่งนกสายใต้นะครับ อันดับแรกต้องอธิบายโซนก่อน โซนนี้คือโซนปากน้ำ เห็นไหม โซนนี้คือโซนปากน้ำ เส้นสีเหลืองนี่คือบางนาตราด ตรงนี้คือเส้นกาญจนาภิเษกที่อยู่ด้านนี้ด้านนอกด้านล่างกาญจนาภิเษกช่วงนี้จะแข่งไม่ได้นะครับ ช่วงนี้จะแข่งไม่ได้ ต้องอยู่ด้านในเท่านั้นถึงจะแข่งได้เห็นไหมด้านในเส้นกาญจนาภิเษกจนถึงคลองสำโรงเนี่ยครับเขาจะให้แข่งได้สายใต้นะครับ แล้วก็ตัดไปถึงบางนาตราดโซนนี้คือโซนปากน้ำสมาคมจะไม่ค่อยให้แข่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมปากน้ำถึงไม่มีใครอยากให้แข่งสายใต้ด้วยนะครับเอานี่คืออ่าวไทยนะครับ นี่คือชลบุรีนักเลี้ยงนกปากน้ำจะเริ่มเปิดทางและซ้อมช่วงนี้ครับ นี่คือหาดอมรานะครับ จะเปิดทางแถวนี้เพื่อนกบินขึ้นไปข้างบน จะเปิดทางแถวหาดอมรา บางปู บางแสนสองต่างกาดบางปู แล้วก็คลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ แล้วก็วัดหงทอง วัดหงทองจะอยู่ช่วงนี้นะ วัดหงทอง นี่ครับ นักเลี้ยงนกที่อยู่โซนตะวันออกจะต้องมาเปิดทางแถวๆนี้ก่อนนะครับ ต้องมาเปิดทางแถวนี้ครับ ห้ามเปิดกล้องพระจุลครั้งแรกเด็ดขาด ถ้าเปิดห้องพระจุลครั้งแรก นกจะเห็นเวิ้งน้ำตรงนี้เป็นกิโลเลยครับ นกจะไม่กล้าข้ามครับ นกก็จะบินเลาะแม่น้ำไม่กล้าข้าม แล้วก็ขึ้นข้างบนแล้วก็หายไปเลย ซึ่งกลับบ้านใช้เวลานานแล้วก็ตกใจ แล้วก็ทำให้นกเตลิดไม่กล้าข้ามอีกเลย ก็เป็นจุดสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้นักเลี้ยงนกปากน้ำเขาจะระวังจุดนี้พอสมควร คือจะให้ชินกับเวิ้งนี้ คือเวิ้งอ่าวไทยครับ ปากอ่าวครับ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ให้ชินกับทำเลรอบๆของบริเวณซีกนี้ก่อน เมื่อเปิดทางซีกนี้ได้ระยะหนึ่งก็มาเปิดป้อมพระจุลก็ประมาณเปิดไปแล้วเป็น10จุดนะครับ10ครั้งนะครับ ถึงจะมาป้อมพระจุล มาเปิดป้อมประจุนปุ๊บเมื่อนกรู้ว่าเส้นทางตรงนี้เราชำนาญแล้วมันก็จะโดดข้ามเลยไม่เสียเวลา โดดข้ามมาเลยครับใครอยู่แอเรียนี้ก็โดดข้ามกลับบ้านได้เลย ต่อไปก็จะขยับไปเรื่อยๆครับไปประมาณศาลพันท้ายศาลพันท้ายก็อยู่ละแวกนี้ครับ นกก็จะโดดข้ามไปเลยครับ เห็นไหมเส้นทางการบินของมันเนี่ยข้ามไปเลย ต่อไปก็จะเปิด ไกลไปเรื่อยครับหอยหลอดดอนหอยหลอดก็จะอยู่โซนนี้ นะครับดอนหอยหลอดเวิร์งอยู่แถวๆนี้ครับดอนหอยหลอด เปิดดอนหอยหลอดนกก็จะบินเลาะ ตะเข็บ แม่น้ำ แล้วก็บินข้ามไป นี่คือเทคนิคของนักเลี้ยงนกปากน้ำนะว่าทำไมนกปากน้ำทำไมชอบข้ามทะเล จริงๆเขาฝึกให้ข้ามทะเลครับเพราะนักเลี้ยงนกปากน้ำยังไงก็ต้องการให้นกข้ามทะเลเพื่อ ลดระยะการบินครับถ้าข้ามทะเลนกฝูงเร็วที่สุดก็คือจะเป็นนกฝูงข้ามทะเลครับถ้า นกไม่ข้ามทะเลแสดงว่าเป็นฝูงที่ช้าแล้วครับนี่ครับ นี่คือเทคนิคการซ้อมเขาแล้วขยับมาบ้านแหลมเนี่ยตรงนี้เป็นจุดของบ้านแหลม เมื่อถึงบ้านแหลมแล้วนกก็จะข้ามไปตรงนี้ครับ แต่รู้ไหมว่า นักเลี้ยงหรือนักซ้อม ทุกคนจะรู้เลยว่า เราจะแข่งประมาณปลายเดือน5เดือน4จะเริ่มซ้อม ถ้า ยังไม่มีลมตะวันตกเฉียงใต้ ช่วงมรสุมจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัด ลมตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นตัวกำหนดให้นกข้ามทะเลครับ นกจะข้ามทะเลช่วงมรสุมลมตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นนะครับถ้าคุณฝึกยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่มีลมตะวันตกเฉียงใต้นกก็บินเลาะชายฝั่งอย่างเดียวครับ เป็นธรรมชาติครับกูไม่ออกทะเลเพราะว่าตุกกลัวตายเหมือนกันถ้ามีลมเป็นตัวกำหนดมันมองเห็นว่ามันไม่ไกลมากมันก็จะโดดข้ามเลยเพราะลมจะผลักไปเป็นตัวกำหนด นี่ครับคือการเลี้ยงนกแล้ว นักเลี้ยงนกปากน้ำจะปล่อยนกค่อนข้างเช้ามากคือพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกใช่ไหมครับเมื่อแสงเรืองๆ จะปล่อยนกทันทีครับ ตั้งใจให้ นกมีอาการพุ่งคือเริ่มเช้าๆเริ่ม เปิดมาปุ๊บคือพุ่งไปหาแสงอาทิตย์ก่อน เวลาพุ่งออกแสงอาทิตย์ปุ๊บก็ จะเห็นบ้านแล้ว เห็นบ้านก็บินข้ามฝั่งมาปากน้ำนี่ เนี่ยครับจุดบ้านแหลมก็เป็นใครไปจุดบ้านแหลมก็คือจะเป็นจุดที่รอลมตะวันตกแล้ว เมื่อลมตะวันตกมาปล่อยจุดบ้านแหลมยังไงนกก็ข้ามครับ นี่คือเทคนิคของทำไงให้นกข้ามทะเลของปากน้ำนะครับ เมื่อจุดบ้านแหลมแม่นแล้วเราก็จะไปแถวแหลมหลวง นี่จุดแหลมหลวงครับใกล้ๆชะอำครับอยู่ละแวกนี้ครับจุดแหลมหลวงก็ ยืดระยะครับ นักเลี้ยงนกปากน้ำก็ย้ำจุดนี้หลายครั้งมาก ก่อนแข่งนะครับจนถึงจุดชะอำแล้วก็ไป ถึงหัวหิน ช่วงนี้ช่วงเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เป็นช่วงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรง ยังไงลมก็พัด ทางเส้นทางนี้ตลอดนะครับ เมื่อเราแข่งไกลขึ้น เห็นไหมแผนที่ประเทศไทยเป็นแบบนี้นี่คืออ่าวไทย เมื่อเราแข่งไกลขึ้น จุดแข่งจะอยู่แถวๆนี้ครับ100 กว่าโลครับ แล้วนกมันจะบินยังไงครับนกมันก็บินเมื่อเราปล่อย หัวหิน วัดห้วยมงคล ใช่ไหมครับ นกก็จะ นกห้วยมงคลอยู่ประมาณตรงนี้ครับวัดห้วยมงคลอยู่ตรงนี้ครับ นกก็จะบิน ตามลูกศรเลยครับออกแหลมหลวมพุ่งลมตะวันตกแรงปุ๊บมันก็จะเข้าปากน้ำครับนี่ครับคือเส้นทาง ที่นกข้ามทะเล เมื่อปล่อยจุดแรกมันข้ามทะเลเวลาขยับมาปรานบุรีครับปรานบุรีอยู่ตรงนี้ครับปรานบุรีหรือกุยบุรีอยู่ช่วงนี้ครับ นกมันก็บินเหมือนเดิมครับบินออกปุ๊บก็ล้อพุ่งไปเข้าไปต่อไป300ยอด จุด300ยอดเห็นทึบๆนี้ไหมครับ ทึบๆนี้คือเขา300ยอด เขา300ยอด มันเขาจะปล่อยนกประมาณหลังเขา300ยอดครับ นกจะออกสองทางคือออกไปทางบก ก็ออก ไปทางทะเล จุดนี้ก็สำคัญครับถ้านกขึ้นทางบก นกก็ยังบินล้อ ข้ามฝั่งตรงจุดนี้อยู่ดีคือจุด แถวแหลมหลวง เนี่ยครับถ้านกออกทะเล อาจจะอันตรายคือ ลมตะวันตกแรงจะพัดขึ้นชลบุรีระยอง เนี่ยครับ คือเส้นทางที่ นกใต้บินกันอยู่นี้ครับนักเลี้ยงนกปากน้ำเขาก็จะรู้โดยอัตโนมัตินะครับว่า เราควรจะทำยังไง แล้วเมื่อถึงประจวบ ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกัน คือระยะทำการของปากน้ำก็คืออยู่ประมาณประจวบ ประมาณ 4-5 ป้ายแรก ที่นกยังไงก็ข้ามครับ เวลาไปถึงจุดทับสแกบางสะพานมันก็เริ่มไกลขึ้นแล้วครับนกก็จะเริ่มบินเลาะชายฝั่งก็จริง แต่มันล้าแล้วครับล้าปุ๊บมันก็ ไม่อยากมันก็อาจจะไม่ข้ามแล้วมันก็อาจจะเลาะตรงนี้ครับหรือข้ามสั้นๆครับเขาเรียกฮุบสั้นๆก็คือข้ามตรงนี้แล้วก็พุ่งเข้าโซนนี้โซนแถว แถวฝั่งธนเนี่ยครับแล้วก็เข้าเขต3ฝั่งบางบอนก็ จะไม่ดีในช่วงต้นๆนะครับเขต3ก็ยังโอเคอยู่ครับ เขต3กทมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อมีลมตะวันตกลมตะวันตกจะพัดไปอย่างนี้ ยังไงคุณอยู่ฝั่งตะวันตกก็เสียเปรียบอยู่แล้วครับ นอกจากไม่มีลมวันนั้นไม่มีลมก็คือ ฝั่งตะวันตกจะดีแต่ถ้าเกิดช่วงมรสุมยังไงมันก็มีลมครับ มันจะนิ่งอ้าว ก็มีบ้างแต่น้อยครั้งนะครับ เนี่ยครับเส้นทางการบินของสายใต้นี้ ที่ว่าทำไมนกนักเลี้ยงนกปากน้ำถึง ทำนกข้ามทะเลคน เลี้ยงใหม่อาจจะฟังแล้ว <laughs> ขำๆนะครับแต่จริงๆมันคือความจริงนะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆครับโอเคครับสวัสดีครับ